เนี่ยเท้าซ้ายต้องอยู่ที่เดิม ครับ ครับมันถึงจะกลับมาหาคู่มิฉะนั้นเวลาหมุนปุ๊บคู่จะหาย
เดี๋ยวใส่ในบ้านแสนสุขได้พี่ ใส่ในบ้านแสนสุข
คู่จะหายเพราะเรากลับมาไม่เจอคู่เพราะเราย้ายที่ไปแล้ว
คู่หาย
ย้ายบ้านหนีคู่ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะนี่เป็นหลักพื้นฐานเบื้องต้นว่าเราต้องทำตรงนี้ให้ได้ก็คือกลับมาอยู่ที่เดิม นะฮะ เพราะถ้าเราทำตรงนี้ได้ปุ๊บต่อไปเนี่ยเวลาหมุนเนี่ยเราจะให้ทำ brush ด้วยเราให้น้องแป๋วทำตัวอย่างให้ดูนะครับ Spot turn with brush นะครับเริ่ม two and three and four and one อันนี้ก็ยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เขาเรียกว่า with brush brush ก็คือเอาเท้ามา brush กันอย่างนี้นะครับ เหมือนเราทำ brush on เนี่ยนะ ก็คือเอามาปัดดูนะฮะเอาใหม่ช้าๆ ตรงปัดนับ and two and three and four and one and ตรงหมุนนี่เราบัญญัติขึ้นมาเองเป็นการ and ในใจ two brush ก็คือ and ใหม่นะครับ Spot turn with brush two and three แล้วก็ four and one ถามว่ากลับมาอยู่ที่เดิมไหมกลับแต่ว่าการเท้าขวาจะต้องมีการเคลื่อนที่กลับมาที่เดิมเอาใหม่นะครับ two brush แล้วหยุดตรงนี้เท้าขวามันหลุดออกมาจากจุดเดิมเพราะงั้นเมื่อหลุดแล้วต้องกลับมาวางที่เดิม ต้องกลับมาวางที่เดิมอีกมันจึงจะอยู่กับที่ได้ นะครับอันนี้ก็ทำให้เป็นความรู้ไว้เฉยๆ ตรงนี้เป็นอีก figure หนึ่งซึ่งซับซ้อนมันจะ complicate ขึ้น complicate ขึ้นชื่อของมันคือ spot turn with brush หรือว่า underarm turn with brush brush two and three four and one ครับ แล้วแต่โจทย์จะสั่งหรือว่าเราต้องการจะทำแบบไหน โอเคเอาใหม่นะครับ
ผู้หญิงเยอะๆผู้ชายน้อยๆชายหญิงอยู่ที่ ยืนอยู่เฉยๆ
หมูบอกว่าผู้หญิงเยอะๆผู้ชายพี่มูทำอย่างนี้
หิ้วนะ
บอกว่าเมีย
หิ้ว
หายไปไหน
หิวเลย
เมียลงไปนอน
เอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่นะลองเข้าเพลงดูเนาะเพลงของคิวบันนะครับมันจะช้ากว่าช้าๆ พร้อม two three เริ่ม two three four and one two three alternative two three cha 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 two three spot turn two three cha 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 two three cha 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 close basic cha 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 alternative ก็เชิญธรรมดา
Toda la vida siempre a tu lado.